ขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับนี่ เด้อ บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ แม่ชีแม่ขาวผู้เตรียมภัตตาหารถวายพระนะครับ แต่ละวันแต่ละวันไม่รู้ว่าได้อะไรมากนะครับนี่ ผักอ่อนนะครับนี่ ผักอีหยังนี่ฮะ
ผักกูด ผักหนาม
ห่วย มันสิกินได้คันมีหนาม ผักกูดกับผักหนาม ผู้ใดมาถวายเนาะ อยู่เลาะใดนี่ฮะ นี่ฮะ แถววัดนี่แหละติ ผู้ใดละไปเก็บนี่ แม่พรทิพย์กับแม่นานะครับ ไปเก็บผักกูดผักหนาม มันเป็นแนวใดผักหนามอยู่นี่
ตัวนี้เป็นผักหนาม
นี่มีหนามนี่นะครับ สมชื่อจริงๆ ผักกูดเดี๋ยวบัด
กูดก็คือ
หยองๆ นี่นะ
โดยมีผักหนามมันจะเป็นแบบ
พระครูปลูกไว้หรือผู้ใดปลูกไว้นี่
เกิดเองค่ะหน่อย
เกิด พันธุ์มาแต่จันทบุรีนะครับนี่ ผักกูดกับผักหนามนะครับ
มันสิมาเกิดอยู่ในป่าหญ้า
นะ
น้ำค่ำบ่
เก็บมาแล้วเฮ็ดน้ำเด้อยาย เจ้าไม่เฮ็ดน้ำเช้ามันซ่า
ล้างบ่ล่ะ
ล้างแต่เจ้าก็ต้องเด็ดอีก เจ้าบ่ได้ต้มเป็นไอ้ต้นเด็ดแน่
เดี๋ยว
เดี๋ยวบ่
อันนั้นแล้วแล้ว นี่ตัดละแหละ ล้างแล้วก็ตัดไป
นะครับนี่นะครับ สาวสองสาวนะครับ สาวหน้าสาวหลังอยู่นี่นะครับนี่ <laughs> อยู่ในถุงนี่ผักหยังนะ อยู่ในถุงนี้นะครับ
กำลังเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดเองวางไว้ ลวกจังได๋
<laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพก็แล้วกันนะครับนี่นะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของคนแก่นี่นะครับ พอเลี้ยงพระเลี้ยงเณรอยู่ได้นะครับนี่นะครับ เสียดายถ้ามาตอนหนุ่มๆ นี่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับนี่ <laughs> ถูกเวลาเนาะนะครับ อยู่กับ <laughs> โอ้ย บ่บอกหลายกว่านี้นะสิบาปโพด อันนี้ผักอีหยังขนาดนี้ ผักหมผู้ใดไปเก็บเนาะ
แม่นาค่ะ
แม่นาบ่ เอากรรไกรไปหนีบตับๆ มาเลยนะครับนี่นะครับ แถววัดเรานี่นะครับนี่ ตรงใกล้ๆ กับนู่นนะครับ ทางเข้ามานู่นนะครับ ผักขมนะครับ อีหยัง เอาเพิ่นคุยให้ฟังแล้วทีนึง เพิ่นคุยให้ฟังแล้วทีนึงว่าไปเก็บมาแต่ไส บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ หน้าตาแม่ครัวอาจจะเปลี่ยนไปนะครับนี่
นี่แห้งอยู่ เออ นี่กอกนั่นแหละมันบ่แห้ง
นะครับ ถ่ายภาพแม่ครัวไว้นะครับ ก่อนจะแก่กว่านี้นะครับนี่ <laughs> ตอนนี้ก็เท่านี้นะครับ ต่อไปจะแก่กว่านี้อีกนะครับนี่ <laughs> วันนี้แม่ครัวเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ มีแต่คนผอมๆนะครับ เด้อนะครับ แต่ละแผนกแผนกนะครับนี่ อันนี้หุงข้าวนะครับ สามหม้อด้วยกันเสริมนะครับ เนื่องจากอยู่ด้วยกันเยอะนะครับ อันนี้เตรียมนึ่งข้าวนะครับนี่ ข้าวยังไม่มานะครับ เพิ่งจะตั้งหม้อเฉยๆนะครับนี่ แผนกนึ่งข้าวอยู่นี่นะครับนี่ หยัง
บอกของแล้วก็ให้น้ำเลย
กลิ่นมันแฮงเนาะ หอมเนาะ แฮงกว่าหอมธรรมดาเฮาแม่นบ่นี่
แม่น เขาเจ้าเขาใส่สารใส่หยังนำบ่ล่ะอาจารย์
ห่วย <laughs> คือว่าเป็นตาย้านแท้
ดีเด้ มันป้องกันเชื้อรา แต่ว่าปานนั้นมันก็ยังเน่านี่
โอ้
มันบ่แม่นธรรมดา ของมาจากจีน เขาใส่ยาทั้งนั้นจ้ะค่ะ
ว้าย คือว่าเป็นตาย้านแท้เนาะ <laughs> นึกแต่ว่าแต่ใส่สารฟอร์มาลีนนะครับนี่ เด้อนะครับ <laughs> บ่แม่นของไทยบ่อยู่นี่ แสดงว่าเฮาฉันของต่างประเทศหลายเติบอยู่นี่เนาะ
เห็ดกะแม่นพวกกะลงกะหล่ำที่อาจารย์เอามาตัวใหญ่ๆ
แม่นแต่พุ่นเบิดติ ก็ย้อนมันมีแต่ตัวหนังสือจีนแหละเนาะ แม่นจ้ะ นะครับ เพิ่นว่าผักนี่มันจะมาจากประเทศจีนนะครับ เพราะอากาศเย็นนะครับ อาจจะปลูกได้ดีกว่าทางบ้านเรานะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาแต่ประเทศจีนนู่นนะครับนี่
เดี๋ยวนี้โลกร้อนขึ้น ทุเรียนเขาก็เปิดปลูกได้เลยเด้อค่ะ
ทุเรียนบ่
แม่นเลย
ห่วย
ตลาดโลกเราจีน
ป๊าดติโท เด้อนะครับ ทุเรียนก็เริ่มปลูกได้แล้วนะครับนี่ เหลือแต่บักแงวนะครับ ที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ แม่พรทิพย์เจ้าเฮ็ดหยังล่ะนี่
กำลังไปเครื่องเคียงเฮ็ดลาบปลาเจ้าค่ะ
นี่นะครับ เครื่องเคียงลาบปลานะครับ เน้นผักเป็นส่วนมากปลาเป็นส่วนน้อยนะครับนี่
ปลาอยู่กับคุณแม่ยง
ปลาอยู่กับแม่ยงนะครับ ผักอยู่นี้เนื้ออยู่โน้นนะครับนี่ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ กล้องถ่ายมาแล้วไม่เหมือนตัวจริงเลยนะครับ นี่บนเนื้อปลา
มีแห้งตำบ่
หือ
จะมีแห้งตำบ่
<laughs> มันเหนียว ลาบเปี้ยบ่เนี่ย นี่นะครับ นี่เนื้อปลานะครับ โอ้ย นะครับ นึกถึงโยมแม่เลยนะครับ เวลาลาบปลาให้ลูกกินนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ เมื่อก่อนนะครับ <laughs> แต่ทุกวันนี้ไม่ได้อร่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ฝีมือตกไปเยอะนะครับนี่ <laughs> สุมือเน้นแต่ความเข้มเนี่ยนี่จะมันเป็นได้
บ่ตกดอกเจ้าค่ะ โดนไปที่นึง
<laughs>
บ่ตกแม่บ่เฮ็ดกับข้าวเก่ง
นะครับ มาทวงแต่โยมแม่ตัวเองนะครับ เน้นความเค็มเป็นส่วนมากนะครับ บ่เค็มแต่ลวกผักเนี่ยนี่ แต่ป่านนั้นพ่อก็ยังว่าบ่นัวอยู่ โอ้ยว่านะครับ ผู้เฒ่าชอบกินเค็มนะครับ สงสัยลิ้นหมดประสิทธิภาพนะครับ รับรสนะครับ ก็เลยเน้นแต่ความนัวไว้นะครับ นะครับ เมนูเอกของวันนี้นะครับ นี่ลาบนะครับนี่ ลาบปลากายหรือลาบปลาตองนี่ จักตัวแล้วนี่
หั่นมา
โยมเอามาถวายบ่
บ่ ก็หลวงตาซื้อ
หลวงตาซื้อ
มาตั้งแต่นั่นแหละ อันนี้ก็ปลาอีหยังเพิ่นมาแต่หามาแต่นครพนม ซื้อเป็น
ดนละบ่นี่ เอามาดนละบ่นี่
ดนละเด้อค่ะ
โอ้ย
ทยอยเฮ็ด
ทยอย <laughs> ทำ แต่เมษาพุ้นนะ ทำทีละน้อยนะครับนี่ ซื้อเนื้อปลามานะครับ นี่ทำทีละน้อยละน้อยถวายพระนะครับนี่ ถวายพระมันสิคู่กัน
ว่ามันทีละน้อย แฮงคนงานคนเฮ็ดบ่หลายเจ้าค่ะ
คน
มื้อนี้เฮ็ดอันนี้ มื้อนี้เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดพร้อมกันบ่ได้เจ้าค่ะ
<laughs> นี่นะครับนี่ ถ่ายแบบเอ็กซ์คลูซีฟนะครับ โอ้ย สิแซ่บนำผู้เฮ็ดของหอมนี่ก็บ่จัก ผู้ใส่ซอยหอมนี่ก็บ่จักเนาะ นี่นะครับนี่ กว่าจะได้ทานเด้อ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะครับนี่ ดีแล้วนะครับ เกิดเป็นพระนะครับ สบายนะครับ ถ้าเกิดเป็นแม่ชีนี่ลำบากแทบตายนะครับนี่ เด้อนะครับ ไม่รู้ได้อะไรบ้างนะครับ เลี้ยงพระเลี้ยงเณรแต่ละวันนะครับ ส่วนโยมที่มาจังหันจากบ้านบ่อชะเนง โพนแพง แสนสุขที่มาประจำนะครับ ประมาณ 10 กว่าคนนะครับ นับแล้วนับอีก นับกลับไปกลับมานะครับ <laughs> ประมาณ 10 กว่าคนก็จะได้ประมาณ 10 เปอร์เซ็นต์ 20 เปอร์เซ็นต์นะครับ นอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี้นะครับนี่ เฉพาะพระก็ 100 ต้นๆ นะครับ แม่ขาวแม่ชี ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม รวมถึงผู้มาบำเพ็ญตนนะครับ หมู่บ้านกึ่งวิถีนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ 40 กว่าชีวิตด้วยกันนะครับนี่ เห็นแต่เพิ่นลาบแต่เก่า เพิ่นบ่เอาไว้ดนนี่แหล้ว มีแต่ได้มาปั๊บก็มา ป้าตองก็มาฟักโลดนะ
คิดไว้ คิดไว้แล้ว พอสิเฮ็ดเนี่ยก็เอาออกมาก็เพิ่นก็ละลาย
<laughs> นะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ เห็นโยมพี่สาวนะครับ เวลาวัวออกลูกนะครับ เก็บไว้ในช่องฟรีซนะครับนี่ บางครั้ง 3-4 เดือน 5 เดือนเนอะ ค่อยมาทำถวายพระนะครับ เด้อนะครับ แต่ก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เด้อนะครับ อะไรมันมีห้องแช่นะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้พอถึงเวลาก็นำมาทำถวายพระนะครับ ขาดแต่พนักงานที่ช่วยทำนะครับนี่ นะครับ รอแม่ชีนะครับ สงสัยจะมานู่นนะครับนี่ <laughs> โอ้ย ก็ชีวิตเท่านี้ตั๊วเนาะ
ยังผักอีกเด้อเจ้าค่ะ ผักคะน้าอีก
นะครับ ก็มีแต่คนประจำนี่นะครับนี่ เด้อนะครับ อาเจ้ามานวดให้ตอนนั้นเป็นจั่งใดหือ
โอ้ย ดีเจ้าค่ะ ยังดีขึ้นเลย
ผู้ใดก็หื้อมานวด ชื่อว่าจั่งใดก็โยมเพิ่น
ชื่อจั่งใดคุณแม่ยงกันหน่อยนี่
อันนี้ญาติธรรมของหลวงพ่อวิวัฒน์บ่
โดย
นวดละดีคักติ
จ้ะ
นี่นะครับนี่
ดีขึ้นเลย แขนยก
นวดสุคนบ่บาด นวดสุคนบ่บาดนี่ โอ้ เสียดายจังเลยไม่ได้นวดให้พระนะครับนี่ เด้อ ตั้งใจมานวดให้แม่ชีโดยตรงนะครับ บินมาแต่กรุงเทพฯ โน่นนะครับ
ขี่เครื่องบิ
นะครับ นั่งเครื่องบินมาจากกรุงเทพมานวดให้แม่ชีโดยตรงนะครับ อยากได้บุญกับแม่ชีนะครับ ไม่ได้นวดมากนะครับ ค่อยๆนวดไปนะครับ <laughs> นวดวันละคนสองคนนะครับ นี่ อยู่จักมื้อเพิ่นอยู่หือ อาทิตย์หนึ่ง นะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ ญาติธรรมของหลวงพ่อวิวัฒน์นะครับ วัฒโนนะครับ ไม่รู้รู้จักแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อได้ยังไงนะครับ ก็เลยมานวดให้นะครับนี่ สงสัยจะบอกว่าทำครัวเยอะนะครับ
หลวงพ่อแนะนำมาเจ้าค่ะ
หลวงพ่อวิวัฒน์บอก
แม่นเจ้าค่ะ เพิ่นเปิดร้านกับ
โอ้ เปิดร้านกับหลวงพ่อวิวัฒน์นะครับ เป็นช่างนวดนะครับ ก็เลยมานวดให้แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พอให้ต่อลมหายใจไปแต่ละวันแต่ละวันนะครับ ให้อยู่ได้นะครับนี่ เด้อนะครับ มีแต่แผนกพระเดชพระคุณหลวงตานี่นะครับ แข็งแรงที่สุดนะครับนี่
อ้วนเหมือนกันเลยค่ะ
แล้วเหรอบ่อันเค้กกล้วย
ยังไม่ทำอีก
มื้อใดสิเฮ็ดบาดนี้
ให้เฮ็ดอยู่บ่บาดนี้
แล้วแต่แล้ว บ่ เฮาบ่มีแต่มาถ่ายรูปเนาะ
มันแซ่บอยู่บ่
เอ้า แซ่บอยู่ อันใดก็แซ่บเบิดนั่นล่ะ วัดบ้านเก่าบ่อ นี่นะครับ กำลังหมักปลานะครับ นี่ สิปิ้งหรือสิเฮ็ดหยังล่ะนี่
จะอบค่ะ
อบถวายหลวงตานะครับนี่ อบแล้วก็ไปป่นอีกอยู่บ่บาดนี้
ไม่ใช่ค่ะ แกะเอาก้างออก
แกะเอาก้างออกนะครับ ก้างไว้ถวายแม่ชีนะครับ ส่วนเนื้อดีๆ ก็ถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ <laughs> ญาติหลวงตานะครับนี่ ปลาอิหยังล่ะนี่
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน โอ้ นี่ก้างเยอะเด้อปลาตะเพียนนี่เนาะ
บั้งอย่างนี้เราไม่มีก้าง
บั้งแล้วไม่มีก้างบ่
มีอยู่แต่มัน
โดนสับละเอียดแล้วเนาะ ทำภัตตาหารถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ แม่ดอนแม่สอนไม่รู้เป็นยังไงนะครับนี่
แม่ดอนว่าจะมาวันนี้ค่ะ
แม่ดอนสิมามื้อนี้ แม่สอนเดี๋ยวบานนี้
แม่สอนไม่มา
แม่สอนไม่มา <laughs> นะครับ นัดว่าจะมาวันที่ 10 นะครับ แต่ว่ามาก่อนวัน วันที่ 9 บ่
จะมา
เฮ้ย วันพระครูก็สิมาบ่หือ
บ่เห็นว่าจังใด
เอา พระครูเพิ่นก็สิมาทำบุญวันเกิดวัด
มันติดกับวันวิสาขะเลยค่ะ
เอา
แล้วพรุ่งนี้ที่ว่า โอ้ ไม่มาหรอกค่ะ มีงานศพ
เอา มีงานศพอีก เป็นเจ้าอาวาสนี่ออกจากงานศพจากนี้ไม่ได้นะครับ ต้องอยู่กับญาติกับโยมนะครับ
มีงานศพ
มีภาระนะครับ
บ้านอีก อันนี้
โอ้ย
บ้านที่เมื่อวานมีญาติโยมเสียชีวิต
นะครับ ถ้าเป็นเจ้าอาวาสแล้วภารกิจเยอะนะครับ ไม่ไปก็เครียดนะครับ โยมเครียดนะครับนี่ <laughs> น้อยใจนะครับ ไม่ใช่เครียดแบบนั้นนะครับนี่ คุณแม่สำนะครับนี่ เดินทางบุกป่าฝ่าฝนมาเลยนะครับเนี่ย <laughs> 3 กิโลเมตรนะครับ เดินทางมาแต่บ้านโพนแพงนู่นนะครับ อีเด้ผู้ซอย ผู้สิมาเฮ็ดลาบปลาซอยตัวนี้ <coughs> โอ้ย ได้กลิ่นหอมมั้งนี่เนาะ สงสัยจะแพ้กลิ่นหอมนะครับเนี่ย เก็บคนละ 200 นะครับ ค่าถ่ายภาพนะครับนี่ นี่นะครับ แม่ชีใหม่นะครับ จะมาช่วยงานนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ มาช่วยงานแม่ชีประยงนะครับนี่ สงสัยจะมาลาบปลาช่วยนะครับนี่ <laughs> เมนูบางอย่างก็ทำยากนะครับ ไม่เหมือนทอดไข่นะครับ ทอดไข่นี่สะดวกนะครับนี่ สะดวกสบาย แต่ว่านะครับ ทำบ่อยๆ ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ นี่กำลังเลือกอุปกรณ์นะครับนี่ เอาขอผ่านหน่อยเด้อ ขอผ่านหน่อย เอาบ่ได้แล้วบ่ยะนี่
อันล้างพื้นเจ้าค่ะ
บ่
หลวงปู่เพิ่นมาสีดพื้น
โอ้ หลวงพ่อวิวัฒน์มาสีดพื้นให้นะครับ หลวงพ่อวิวัฒน์นะครับ มาทำความสะอาดโรงครัวให้นะครับ นะครับ ค่อยสะอาดนะครับ ช่วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับนี่ นึ่งข้าวเสริมนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็ออกไปบิณฑบาตนะครับ แต่ก็มีรูปที่ไม่ได้ไปบิณนะครับ โดยเฉพาะผู้ถ่ายรูปนี่นะครับนี่ ผู้ถ่ายรูปก็ดีนะ ครูบาอาจารย์ที่ไม่สบายก็ดีนะครับนี่ แล้วก็หุงข้าวนะครับ เสริมอีกนะครับนี่ ว่าไม่เห็นแม่ชีชมพู่ย่างตะเล็ดตะเล็ดเดียวนะ นี่นะครับนี่ แต่หม้อใหญ่ๆ นี่ไม่รู้เป็นหม้ออะไรนะครับนี่ เด้อนะครับ ส่วนมากก็สูงวัยทั้งนั้นนะครับ ทำงานอยู่ที่โรงครัวนี่นะครับ ส้มตำนะครับ กำลังเตรียมขึ้น นี่ครับ รอที่จะตำนะครับนี่ นะครับ แม่ครัวใหม่นะครับ กับแม่ครัวเก่านะครับ เด้อนะครับ กำลังจะรับน้องใหม่นะครับ <laughs> เฮ็ดอีหยังล่ะนี่ ตำบักหุ่ง
บักม่วงไง บักม่วงอันนั้น
<laughs> ไม่รู้อะไรบ้างนะครับ แต่ละวันนะครับ มาที่แผนกของหวานนะครับนี่ มื้อนี้ได้หวานสองอย่างบ่มื้อนี้
ก็มีอย่างนี้แหละค่ะ มีกล้วย มีมะม่วง
มีกล้วยกับ มีกล้วย ผู้ใดเอาขนุนมาถวายเนาะ
ขนุนเป็นเจ้าของบ้านอาจารย์ธนวุฒิ
ป๊าด อัน
สุกไม่หมดค่ะ มันทยอยสุกค่ะ
นี่บ่เก็บไว้เด้อนะครับ
เปิดดูโฉมหน้าสิสวยออก
ให้เปิดเบิ่งได้บ่ ขออนุญาตเปิดดูนะครับ นี่ อู้ คืองามเด้อ บักมี่พันธุ์บ่หือนี่หือ ขนุนพันธุ์เพิ่นบ่เนาะ หน่วยงามเนาะ สงสัยมีสวนขนุนพิเศษมั้งนี่เนาะ เนื้อแดงเลยนะครับนี่ เนื้อแดงสวยนะครับ ไม่ได้สวยอย่างเดียว อร่อยด้วยนะครับ นี่ขนุนนะครับ
อร่อยจริงๆ ผู้ใหญ่บ้านการันตีเลยว่าอร่อย
คือ <laughs> คนแกะจะได้สิการันตี คนแกะ
เพราะผู้ใหญ่บ้านนี่จะชิมทุกอย่าง
ชิมทุกอย่าง โอ้ย มิน่านะครับ สมบูรณ์เหลือเกินนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ถ้าทำวันไหนไม่ได้ชิมนะ ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านแล้ว
โอ้ย นะครับ แย่แล้วนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ นี่นะครับนี่ เข้ามาที่วัดปั๊บก็ถูกแม่ชีใช้เลยนะครับนี่ ให้บุญเลยเนาะ คัดตะไคร้นะครับ งัดตะไคร้ขึ้นมาติ
โอ้ย ยุงคือหลายแต่พี่น้อง เอ้า มันหนายุงเนาะ โอ้ย กัด ไปโทษมันก็บ่ได้
อันยุงมันสิกัดเฉพาะคนหน้าตาดีตั๊ว คนหน้าตาดี คนใจดี บ่แล้ว ยุงมันก็เลือกคือกันอยู่เด้ ผู้เป็นตาแซ่บ บ่เป็นตาแซ่บ นะครับ เลือดมีวิตามินดีนะครับ แม่นบ่ เลือดไม่มีพิษนะครับ เลือดไม่มีพิษมีภัยนะครับ ยุงมันเลือกนะครับ สังเกตโดยเฉพาะผู้ที่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะครับ ยุงจะชอบนะครับ <laughs> จักเอาอีหยังนี่เนาะเจ้าเนาะ นะครับ ตะไคร้นี่ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้หมดนะครับนี่ 100% หักออกมาเหลือประมาณสัก 10% นะครับ เด้อ แผนกกำลังทำลาบนะครับนี่ <laughs> ผู้ใดใช้ฉันลาบก็อย่าตินะครับนี่ กว่าจะทำได้นะครับ ปลามาแต่นครพนมนู้นนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นำมาแต่จังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็ใส่ตู้แช่ไว้นะครับ พอได้เวลาที่เหมาะที่ควรแม่ชีพิจารณาแล้วก็เลยใคร่ควรนำออกมาจากตู้แช่นะครับนี่ ทำถวายพระนะครับนี่ มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังเจ้ามื้อนี้
ยัดไส้มะระ
ยัดไส้มะระนะครับ นะครับ ไม่ใช่แกงจืดนะครับเนี่ย
เปิดดาน
ยัดไส้มะระนะครับ นะ ถ้าเข้ามาโรงครัวเมื่อไหร่ก็จะเจอแต่หน้าเดิมๆ นะครับ <laughs> เด้อนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงนะครับ อุปถัมภ์ค้ำชู ดูแลวัดวาพระศาสนานะครับ ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชี ญาติโยมอย่างนี้ตลอดไปนะครับ อายุยืนยาวคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ